คุณผู้ชมครับความหมายของคำว่าโจรย่อมทิ้งร่องรอยเสมอที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสพูดออกมาในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
แกต้องการสื่อสารอะไรนะครับเพราะว่าคนที่ไปยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมก็คือคุณหมอสุภัทรนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แกมก็ไม่พอใจเครือข่ายก็ไม่พอใจ รู้สึกว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมกรณีที่โยกย้ายออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลานะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับวันนี้มาแล้วนะครับที่อาคารรัฐสภาใครคือโจรแล้วใครย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาผู้แทนราษฎรนะครับรับยื่นหนังสือจากนายแพทย์สุภัทร
ค่ะ
ฮาสุวรรณกิจประธานชมรมแพทย์ชนบทและเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาที่ระบุว่าได้รับความไม่เป็นธรรมเรื่องการโยกย้ายตนเองไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการในโรงพยาบาลสะบ้าย้อยซึ่งถือว่าเป็นความไม่เป็นธรรมไม่มีธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุขหมอสุภัทรยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าพบข้อพิรุธชัดเจนก็คือมีการสั่งย้ายผู้ตรวจราชการทั้งที่ผู้ถูกแต่งตั้งไปแค่เดือนเดียวเนื่องจากไม่ลงนามสั่งย้ายตนเองและการโยกย้ายของกระทรวงสาธารณสุขโดยปกติการย้ายเป็นอำนาจของปลัดแต่ครั้งนี้ปลัดไม่ลงนามครับแต่มีการทำหนังสือระเบียบการย้ายขึ้นมาใหม่และก็ให้อำนาจผู้ตรวจราชการย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนได้ซึ่งก็ชัดเจนว่าการโยกย้ายครั้งนี้ส่อถึงความไม่มีธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุขครับ
ก็คือ มีการย้ายผู้ตรวจราชการทั้งที่ผู้ตรวจราชการเพิ่งถูกแต่งตั้งไปได้เดือนเดียวนะครับให้ทำหน้าที่ผู้ตรวจราชการเขต12ท่านเดิมซึ่งไม่ยอมลงนามในคำสั่งย้ายได้ถูกย้ายออก หลังจากที่เพิ่งมาปฏิบัติงานได้เดือนเดียวนะครับอันนี้คือข้อพิรุธอันแรกนะครับอันที่สอง กระทรวงสาธารณสุขโดยปกติการย้ายข้าราชการที่เป็นปกติก็จะเป็นหน้าที่เป็นอำนาจของท่านปลัดกระทรวงครับแต่ในรอบนี้เนี่ย ท่านปลัดกระทรวงก็ไม่ยอมลงนามเองนะครับ ก็มีการทำหนังสือระเบียบกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาครับเป็นระเบียบหลักการการย้ายครับก็คิดว่าเป็น2ประเด็นที่เห็นชัดเจนว่าการโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยมีปรากฏการณ์ที่ส่อถึงความไม่มีธรรมาภิบาลใน
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกนะครับว่าโจรย่อมทิ้งร่องรอยและสิ่งที่ยื่นหลักฐานมาเป็นข้อผิดสังเกตในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการและจะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการของปปช.ต่อไปครับ
ก็เรียนเพิ่มเติมว่า โจร มันย่อมทิ้งร่องรอยนะครับ นะโจร ชอบทิ้งร่องรอยเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณหมอสุภัทรสังเกตมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะมันชัดเจน ปกติแล้วเนี่ย ตัวปลัดกระทรวงเนี่ยต้องเป็นผู้ลงนาม ถ้าลองไปดูส่วนราชการอื่นดิเจน
ก็ไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หมายถึงใครอะค่ะ